เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ ร้านค้ามีกุหลาบ ห้าสิบเจ็ด ดอก จัดเป็นช่อ ช่อละ แปด ดอก ร้านค้าจัดกุหลาบได้กี่ช่อ และเหลือกุหลาบกี่ดอกนะคะ มีอยู่ ห้าสิบเจ็ด จัดเป็นช่อ ช่อละ แปด นะคะ แบ่งเท่าๆกันหลายๆ ครั้ง ต้องทำวิธีหาร ประโยคสัญลักษณ์ก็จะได้ว่า ห้าสิบเจ็ด หารด้วย แปด ค่ะ ท่องสุดคูณ แปด อะไร ไม่เกิน ห้าสิบเจ็ด นะคะ แปดคูณหนึ่งเป็น แปด แปดคูณสองเป็น สิบหก แปดคูณสามเป็น ยี่สิบสี่ แปดคูณสี่เป็น สามสิบสอง แปดคูณห้าเป็น สี่สิบ แปดคูณหกเป็น สี่สิบแปด แปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหก นะคะ แปดคูณเจ็ด เป็น ห้าสิบหก ก็จะได้ว่า ร้านค้าจัดกุหลาบได้ เจ็ด ช่อ แปดคูณเจ็ดเป็น ห้าสิบหก ห้าสิบหก แล้วนับต่อไปให้ถึง ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ห้าสิบหก แล้ว ห้าสิบเจ็ด เท่าไหร่คะ หนึ่ง ก็จะได้ว่า และเหลือกุหลาบ หนึ่ง ดอก